Good morning ค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าๆ ค่ะ มื้อนี้มาดามสิพามากินแพนเค้ก อาหารเช้าของมาดามจ้า มากินกันจ้าพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มื้อนี้มาดามนำเสนอแพนเค้กกับแยมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กาแฟ ถ้วยใหญ่ๆ เบิ่มๆ คือเก่าจ้า ข่อยปังย้อนกาแฟ ข่อยก็ต้องมานั่งกินกาแฟพวกเจ้าเบิ่งจ้ะพี่น้อง ปังบ่ปังข่อยก็กินอยู่แล้วจ้ะ กินกาแฟเนาะ คนมักกาแฟ คนคอกาแฟ กินกาแฟ เช้าสายบ่ายเย็น พี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิปแล้วเรียบร้อย กำลังสิโหลดลงคลิป เสียงบ่มีจ้ะ ต้องมานั่งพากย์เอาทีหลัง โอ้ย ข่อยเสียใจเด้ เว้าครั้งแรกกับครั้งที่สองมันก็บ่คือกันเด้จ้ะพี่น้อง ข่อยเสียดาย อันครั้งแรกเว้าไปแล้วก็จำบ่ได้แหละพี่น้อง ต้องมานั่งเว้าใหม่ ต้องระลึกชาติเว้าใหม่ว่าเจ้าของเว้าอิหยังออกไปแน่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้ะ อาหารเช้ามาดามกะสิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่มีโรตี บ่มีอิหยังกินคือบ้านเฮาดอก อยากกินหยังกะหาเอา กินเอา เฮ็ดเองกินเองจ้ะพี่น้องอยู่นี่ นี่ล่ะคือความยาก คือความลำบากของคนที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ยากอีหยัง ยากนำอยู่นำกินนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้สะดวกสบาย มันบ่มีร้านค้า มันบ่มีร้านค้า มันบ่มีร้านขาย อยากกินหยังเฮาก็ต้องสรรหาเฮ็ดกินเองจั่งซี้น่ะ นี่ล่ะคือความลำบาก อยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เปิดประตูออกมา อิหยังต่ออิหยังตะเว้ย รถเข็นโรตี รถเข็นผลไม้ รถเข็น เจ้าอยากกินอิหยัง ได้กินเบิดคู่อย่างคู่แนวพี่น้อง ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้ล้างแข้วซ้ำ แนวอยู่แนวกินเต็มถนนอยู่ นี่ล่ะคือความสะดวกสบาย อยู่ต่างประเทศกะ ตื่นขึ้นมากะท้องแห้ง ต้องหา หิวปานใด เมื่อยปานใดก็ต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อดใจหิ้นใจโขนี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะคือความแตกต่างของคนที่อยู่ต่างแดนกับอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ อันเขาเจ้าว่าคันมันยากมันลำบากหลายก็คือบ่กลับมาโลด มันก็บ่ได้ลำบากพอปานนั้น แต่ว่าที่ว่าจ่มนี่ก็คือว่ายามเฮาเมื่อย ยามเฮาอยากกิน เฮาบ่มีกินนี่แหม